บทที่503ห้ามเลียสุนัขในบ้าน แม้ว่าเขาจะได้รับการปฏิบัติอย่างโหดเหี้ยมโดยเชิ่นเหมิงหยาแต่ซุนหาวยังคงมีโชคอยู่ในใจเขาเชื่อว่าตราบใดที่เย่หลิงจากไปเชิ่นเหมิงหยาจะสามารถเงยหน้าขึ้นมองเธอจากนั้นเขาก็จะยังคงมีโอกาส เขาลืมไปโดยสิ้นเชิงว่าเชิ่นเหมิงหยาได้กล่าวไว้ครั้งล่าสุดแล้วว่าเชิ่นเหมิงหยาจะไม่มีวันชอบเขาไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเย่หลิง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าซุนหาวจะสามารถบล็อกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดได้โดยอัตโนมัติถ้าพ่อของเขารู้ว่าลูกชายของเขาสิ้นหวังมากเขาคงจะโกรธมากจนอาเจียนเป็นเลือด เขาจะมีลูกชายที่ไม่น่าพอใจขนาดนี้และกลายเป็นแบบนี้กับผู้หญิงได้อย่างไร อย่างไรก็ตามซุนหาวก็เป็นนายน้อยของตระกูลซุนและอย่างน้อยก็มีเจ้านายที่อยู่เหนือเขาพี่ชายคนโตก็โดดเด่นไม่เหมือนซุนหาวเลยไม่เช่นนั้นหัวหน้าตระกูลซุนคงไม่มีผู้สืบทอดจริงๆท่านอาจารย์ อาจารย์ที่ได้รับมอบหมายให้ท่านมาถึงแล้วและขอให้ท่านเข้ามาทันใดนั้นก็มีเสียงข้างนอกประตูดังขึ้นเสียงนี้สร้างขึ้นโดยคนรับใช้ของซุนหาวทันทีที่เขาได้ยินว่าครูที่พ่อแม่ของเขาจัดเตรียมไว้มาถึงแล้ว สีหน้าของซุนหาวก็เปลี่ยนไปทันทีร่องรอยของความกลัวแวบขึ้นมาในดวงตาของเขาและเขาเต็มไปด้วยความกลัวต่ออาจารย์คนนี้ส่วนสาเหตุนั้นแน่นอนว่าเป็นเพราะเทคนิคการฝึกของนายน้อยนั่นเอง ฉันไม่รู้ว่าพ่อของซุนหาวมีอาการชักหรืออะไรหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นเขาก็พบครูของซุนเจิ้งหาวชื่อที่สละสลวยคือการสอนให้ซุนหาวเติบโตเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อครอบครัว ครูคนนี้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลและสถานะของเขาคล้ายกับผู้อาวุโสเขาไม่กลัวนายน้อยคนนี้เลยครูเข้มงวดและจริงจังในการทำสิ่งต่างๆซุนหาวถูกทรมานครั้งหนึ่งและรู้สึกเหมือนเขากำลังจะบ้า วันนี้กำลังจะมาถึงอีกครั้งและซุนหาวก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังทำไมฉันถึงมีแม่ที่นอกใจลูกชายของฉัน ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแต่ตอนนี้เพียงเพราะเย่หลิงปรากฏตัวฉันจึงต้องยอมรับการศึกษาดังกล่าว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเย่หลิงถูกต้องซุนหาวโยนความผิดให้กับเย่หลิงอีกครั้งโดยคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเย่หลิงก่อนที่เย่หลิงจะมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์เขาซึ่งเป็นชายหนุ่มผู้มั่งคั่งมีชีวิตที่สุขสบายมากเขามีทุกสิ่งที่เขาต้องการ แต่ตอนนี้ทางครอบครัวก็ไม่อยากเจอเขาเหมือนกันใครทำให้เขาทำผิดจนเสียหน้าตระกูล อย่างไรก็ตามในความเห็นของซุนหาวหากไม่มีเย่หลิงมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตที่มีความสุข และจะยังคงสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนว่าผู้คนจะไม่โทษความผิดพลาดของตัวเองโดยไม่รู้ตัวแต่โทษผู้อื่นด้วยนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันของซุนหาวครูอยู่ที่นี่แล้วจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ ไม่เช่นนั้นพ่อของเขาจะรู้และเขาจะถูกลงโทษอีกครั้งดีด้วยการถอนหายใจซุนหาวจึงมุ่งหน้าไปยังสถานที่สอนอย่างไม่เต็มใจเมื่อเห็นอาจารย์ที่มีหนวดเคราสีเทาซุนหาวก็มีความกลัวอย่างเห็นได้ชัดในดวงตาของเขา แต่จะกลัวยังไงล่ะ อะไรควรทำก็ต้องทำต่อไปสวัสดีคุณครูซุนหาวโค้งคำนับอาจารย์และกล่าวสวัสดีอย่างรวดเร็วต่อหน้าครูคนนี้เขาไม่กล้าอวดไม่เช่นนั้นเขาจะถูกทุบตีใช่แล้วฉันจะสอนเธอสักวันหนึ่ง ต่อไปคือวันที่เจ็บปวดของซุนหาว ซุนหาวที่สวมหน้ากากแห่งความเจ็บปวดเริ่มเรียนหนักมาก อีกด้านหนึ่งของสถาบันเสือขาวในห้องทำงานของคณบดี ไปมู่ยังได้เรียนรู้ว่ามีคนในตลาดมืดเสนอรางวัล100 ล้านเครดิตเพื่อฆ่าเย่หลิงส่วนคนนี้เป็นใครไปมู่ก็รู้ดีอยู่ในใจซุนหาว ถูกต้องคนที่ติดต่อกับซุนหาวก่อนหน้านี้ได้รับการติดต่อจากไปมู่ การตายของไปจิงหวูอยู่ในใจของเขามาโดยตลอด เขาจะปล่อยเย่หลิงไปอย่างง่ายดายได้อย่างไร โดยบังเอิญ เขายังรู้ด้วยว่ามีความขัดแย้งอันลึกซึ้งระหว่างเย่หลิงและซุนหาว เขาวางแผนที่จะยืมมีดเพื่อฆ่าใครบางคน และยืมมีดของซุนหาวเพื่อฆ่าเย่หลิง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา เป็นไปได้ไหมที่จะหาเขาทางโทรศัพท์ ไปมู่ไม่ได้กังวลเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาเขาเจอและไม่มีเบาะแสโดยตรงว่าเขากำกับเรื่องนี้ ตราบใดที่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ เขาก็บริสุทธิ์และจะไม่มีใครแตะต้องเขา จิงหวูคราวนี้มีนักฆ่ามากมายเย่หลิงไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าเขาจะมีปีกก็ตาม ไม่ต้องกังวลฉันจะมองดูหัวของเย่หลิงด้วยตาของฉันเองเมื่อถึงเวลา และฉันจะปลอบโยนคุณในสวรรค์ ไปมู่กำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัว และแรงกดดันอันทรงพลังก็ถูกปล่อยออกมา พนักงานที่ทำงานนอกสำนักงานคณบดีต่างก็ตัวสั่น พวกเขาทั้งหมดมองไปที่ห้องทำงานของคณบดีด้วยความหวาดกลัว พวกเขาไม่รู้ว่าใครทำให้คณบดีโกรธ แต่พวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลต่อพวกเขา และเดาได้เลยว่าคณบดีโกรธจริงๆ ไปมู่ผู้โกรธแค้นนั้นน่ากลัวมาก และพวกเขาไม่กล้ายั่วยุเขาง่ายๆพนักงานที่ทำงานในเวลานี้ทำได้แค่อดทนต่อแรงกดดันมหาศาลเช่นนี้อย่างเงียบๆเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปพูดถึงเลย ถ้าใครเผลอเอาคิ้วไปโดนเกรงว่าจะเป็นคนโชคร้าย สิ่งนี้กินเวลาสักพัก และแรงกดดันมหาศาลก็หายไปในที่สุด บทที่504เรียกพนักงานทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก จะเห็นได้ชัดเจนว่าหลังของพวกเขาหลายหลังเปียกอยู่แล้ว เมื่อเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะยืนหยัดได้นานขนาดนี้ แม้ว่าหลังของคุณจะเปียกก็เป็นเรื่องปกติ คนที่ทำงานที่นี่โดยทั่วไปก็ค่อนข้างดีไม่น้อยจนเกินไป หากคนที่มีกำลังน้อยเกินไปมาที่นี่และเผชิญกับแรงกดดันในตอนนี้ เขาอาจจะคุกเข่าลงหรือปัสสาวะได้ ความกดดันมหาศาลนี้อาจทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจไม่ออกและหายใจไม่ออก พวกเขาไม่รู้ว่าใครทำให้คณบดีขุ่นเคือง แต่พวกเขามั่นใจว่าคนที่ได้คณบดีไปจะไม่รอด หลายคนรู้ดีว่าไปมู่เป็นคนประเภทที่ตั้งใจจะตอบโต้ผู้อื่นและจะล้างแค้นเขาอย่างแน่นอน ไปมู่ซึ่งอยู่ในออฟฟิศได้สงบลงแล้วและมีออร่าที่แข็งแกร่งออกมา ตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงไม่สังเกตเห็นตอนนี้ฉันสงบลงแล้วฉันก็โล่งใจตามธรรมชาติ เขารอคอยข่าวว่าเย่หลิงถูกฆ่าตาย ซุนหาวแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะค่อนข้างดี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะปล่อยให้คุณรับผิดในครั้งนี้ จะมีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งระหว่างคุณกับเย่หลิงได้อย่างไร เมื่อนึกถึงสิ่งนี้มุมปากของไปมูก็ยกขึ้นเล็กน้อย ราวกับว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาที่ สถาบันหงไฟก็ไม่ได้เกียจคร้านเช่นกัน หลังจากที่รู้ว่าเย่หลิงได้รับรางวัล เขาก็ขอให้ใครบางคนค้นหาสิ่งที่เกิดขึ้นทันที เหตุใดนักศึกษาสถาบันของฉันจึงถูกตั้งค่าหัวและค่าหัวไม่ต่ำกว่า100 ล้านเครดิต คราวนี้ชัดเจนว่ามีคนต้องการฆ่านักเรียนในสถาบันการศึกษาของเธอ นี่เป็นเพราะเขาต้องการต่อต้าน สถาบันหงไฟคุณต้องรู้ว่าตอนนี้เย่หลิง เป็นที่นิยมในสถาบันหงไฟได้รับความนิยมอย่างมากและยังได้รับความเคารพอย่างมากอีกด้วย หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงสถาบันหงไฟจะต้องเสียหายหนักแน่ ฮึ่ม ใครก็ตามที่กล้าตั้งค่าหัวเช่นนี้อย่าให้ฉันรู้ อย่าตำหนิฉันที่หยาบคายคณบดีพูดอย่างเย็นชาเธอให้ความสำคัญกับเย่หลิงมาก หากอีกฝ่ายทำเช่นนี้นี่ไม่ใช่การยั่วยุเธอหรือ ในกรณีนี้เธอไม่จำเป็นต้องสุภาพ ถ้าเสือไม่โชว์พลังคิดว่าฉันคือเฮลโลคิตตี้ หากพบผู้อยู่เบื้องหลังคณบดีจะไม่สุภาพในครั้งนี้ ในความเป็นจริงคเชบดีมีความคิดในใจอยู่แล้วว่าคนที่สามารถให้คะแนนเครดิตได้มากมาย และยังมีความแค้นกับเย่หลิงอีกด้วยมีเพียงสองคน คนหนึ่งคือซุนหาว และอีกคนคือไปมู่ไปมูเกะไม่ง่ายอย่างที่คิดโดยผิวเผิน ไม่ว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ คณบดีก็ไม่แน่ใจในตอนนี้อีกฝ่ายจะต้องระมัดระวังอย่างมากในสิ่งที่พวกเขาทำ และมีโอกาสมากที่จะไม่พบพวกเขาในอีกฝ่าย ในทางกลับกันซุนหาวมีแนวโน้มที่จะทำอะไรแบบนี้มาก ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ถูกความรักพาไปอาจไม่หัวใส ยังมีเหตุผลที่ต้องสงสัยว่าไปมู่ใช้ ซุนห้าวอย่างลับๆเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ เขาไม่เพียงสามารถกำจัดความสงสัยของตัวเองได้เท่านั้น แต่เขายังสามารถฆ่าเย่หลิงในเวลาเดียวกันได้ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาบางส่วนของคณบดีเท่านั้นในกรณีนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน เราจะต้องรอจนกว่าผลการทดสอบจะออกมาจึงจะทราบกลับมาที่เย่หลิงที่กำลังขี่เฟิงจิ๋วและตลอดทาง แทบไม่มีใครเห็นข้างหลังเขาเลย ในเวลาเดียวกันเย่หลิงก็เข้าใกล้สันเขาจิงจี้มากขึ้นเรื่อยๆจากระยะไกลเขาสามารถมองเห็นภูเขาที่ทอดยาวในระยะไกล ทิวเขาทั้งหมดดูมืดครึ้มเล็กน้อยและไม่เขียวเหมือนปกติ บูม บูม บูมในขณะนี้เย่หลิงก็ได้ยินเสียงระเบิดดังมาจากด้านหลังเขา สิ่งนี้ทำให้เฟิงจิ่วบินอย่างรวดเร็วและหยุดทันที เมื่อมองย้อนกลับไปฉันเห็นเปลวเพลิงปะทุขึ้นจากด้านหลังตรงจุดที่ฉันมาจากเมื่อก่อน นี่เกิดอะไรขึ้น ถึงคราวที่เย่หลิงต้องสับสนเหตุใดจึงดูเหมือนมีการต่อสู้ที่ดุเดือดอยู่เบื้องหลัง มันไม่ควรจะเป็น คนเหล่านี้ควรจะไล่ตามฉันแล้วถ้าจู่ๆเกิดการต่อสู้ขึ้นมาล่ะ เป็นไปได้ไหมว่ามีความขัดแย้งภายในในหมู่นักฆ่า พยายามแย่งชิงโอกาสในการฆ่าตัวเขา เย่หลิงแตะคางของเขาและเดาในใจ เขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่เขามั่นใจว่าสิ่งนี้ต้องเกิดจากฆาตกร ลืมมันไปเถอะ เฟิงจิ่วบินไปข้างหน้าต่อไปและไม่สนใจพวกเขา ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามมันช่วยฉันแก้ปัญหาได้บ้างเย่หลิงไม่อยากให้นักฆ่าเหล่านี้ตามทันเขาในภายหลัง การต่อสู้จะเป็นอันตรายต่อเขามากเกินไป กรุณาหลบไปก่อนตามมารยาท เฟิงจิ๋วกระพือปีกและบินต่อไปไปยังทิศทางของสันเขาหนาม ในเวลานี้ด้านหลังเกิดการระเบิด สาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงนั้นเป็นเพราะหงซิ่วกำลังรอโอกาสที่จะแอบโจมตีจากที่สูงและเปิดการโจมตีด้วยความประหลาดใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่นักฆ่าเหล่านี้ไม่ตอบสนองทันเวลาและถูกทิ้งระเบิดในทันที บทที่ 505 คุณต้องรู้ว่าเหยี่ยวไฟยังคงเป็นสัตว์เลี้ยงวิญญาณระดับ 7 โจมตีด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดบวกกับการลอบโจมตีที่ไม่คาดคิดคนเหล่านี้รับมือไม่ได้เลย นักฆ่าเหล่านี้รวมถึงสัตว์เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของพวกเขาล้วนได้รับบาดเจ็บโดยไม่มีข้อยกเว้น แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บแตกต่างกันไปตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงมากและบางคนถึงกับเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เฮีย สัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของนักฆ่าตัวหนึ่งถูกฆ่าตาย และนักฆ่าก็ตกลงมาจากที่สูงโดยตรงเมื่อสัตว์เลี้ยงวิญญาณตัวนั้นอุ้มเขาไว้บนหลังของเขา ตอนนี้เขาอยู่บนท้องฟ้าแล้วถ้าเขาตกลงมาจากที่สูงขนาดนั้นแม้แต่นายวิญญาณก็คงจะตายอย่างสาหัส โมโมโกะล้มลงกับพื้นถูกฆ่าตายทันที หงซิ่วไม่สนใจชีวิตและความตายของนักฆ่าเหล่านี้เลย ผู้ที่ฆ่าจะต้องถูกฆ่าตลอดไป เนื่องจากคุณได้เลือกที่จะเป็นนักฆ่าคุณจะต้องเตรียมพร้อมที่จะถูกฆ่าได้ตลอดเวลา เนื่องจากตำแหน่งของนักฆ่าทั้งหมดไม่ได้อยู่ใกล้เกินไป บางคนจึงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อมองดูนักฆ่าที่ล้มลง ร่องรอยของความกลัวก็แวบขึ้นมาในดวงตาของนักฆ่าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อมองท้องฟ้าด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ฉันเห็นเพียงแสงสีแดงเพลิงบนท้องฟ้า เห็นได้ชัดว่านี่คือการโจมตีที่เริ่มต้นโดยร่างสีแดงเพลิงเมื่อสักครู่นี้ กูลูเครื่องหมายตัวหนอนมันคือใคร เขาเป็นนักฆ่าด้วยเหรอ จะมาโจมตีพวกเราทำไมทาสมีมองดูท้องฟ้าด้วยความกลัว นักฆ่ากลืนน้ำลายแล้วพูดอย่างยากลำบาก ฆาตกรอีกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ผมของเขาเกือบถูกไฟไหม้ ฉันเห็นเขาพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมอง คนที่โจมตีเราแข็งแกร่งมาก ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถฆ่าเราได้ในทันที เขาอาจเป็นนักฆ่าระดับ 6 ขึ้นไป เหตุใดพวกเขาจึงโจมตีเรา มันไม่ง่ายเหรอ แน่นอนว่าเป็นเพราะฉันต้องการเพลิดเพลินกับโบนัสโดยเฉพาะ ในเวลานั้นการโจมตีกันเมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นเพียงเรื่องธรรมดา พวกเขาโชคไม่ดีและบังเอิญมาพบเขา แน่นอนว่าบางคนก็มีความคิดแบบนี้เช่นกัน คือจะฆ่ากันเองเมื่อคนข้างๆไม่สนใจ เงินรางวัล100 ล้านเท่ากับ100 ล้านสำหรับ1คนและเพียง50 ล้านสำหรับ2คน หากหายไป1คนพายชิ้นหนึ่งจะหายไป ให้ตายเถอะ มันยากที่จะหาเงินจำนวนนี้ รีบหนีไป ไม่อย่างนั้นเราจะอยู่กันไม่ได้ เวลานี้ใครยังนึกถึงรางวัล100 ล้านได้บ้าง สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องเอาตัวรอดยังไง ถ้าเอาตัวรอดไม่ได้มีเงินเท่าไหร่ก็ไร้ประโยชน์ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา นักฆ่า2หรือ3คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เลือกที่จะหนีทันที พวกเขาแค่อยากมีชีวิตรอดในตอนนี้ และพวกเขาไม่ได้คิดอะไรนอกจากการมีชีวิตอยู่ เมื่อเห็นนักฆ่าเหล่านั้นหลบหนี หงซิ่วก็ไม่ได้ติดตามพวกเขาต่อไป นักฆ่าเหล่านี้หลบหนีไปคนละทิศละทาง แม้ว่าฉันจะตามทัน แต่ฉันก็คงจะเสียเวลาไปมาก ยิ่งไปกว่านั้นไม่สามารถมองเห็นเย่หลิงได้อีกต่อไป หากเขายังคงลากเขาต่อไป เขาอาจจะไม่สามารถหาเขาได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หงซิ่วก็เพิกเฉยต่อนักฆ่าเหล่านี้ และบินไปยังทิศทางของเย่หลิงเฟยบนว่าวไฟของเขา ในเวลานี้เย่หลิงประสบความสำเร็จในการขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือสันเขาหนาม พูดให้ถูกคือท้องฟ้าเหนือขอบเขตด้านนอกสำหรับสาเหตุที่เขาไม่บินตรงไป มีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมากในทอน ริดตามข่าวที่ฉันได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้ มีแม้กระทั่งมอนสเตอร์ระดับ 8 ที่ทรงพลังในทอนี่ริดซึ่งตั้งอยู่ภายในขอบเขตด้านในของทอนี่ริดหากกระทำโดยประมาทก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ แม้ว่าฉันจะมีแก่นแท้ของฟีนิกซ์และเลือดที่ตกผลึก แต่ฉันก็สูญเสียสิ่งนี้ทุกครั้ง และตอนนี้ฉันมีโอกาสใช้มันเพียง2 ครั้งเท่านั้น หากคุณยอมแพ้อย่างหุนหันพลันแล่น ครั้งต่อไปที่คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะทำอย่างไร ดังนั้นเว้นแต่จะถูกบังคับเย่หลิงก็สามารถใช้มันเป็นไพ่ตายเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตเขาและไม่เคยใช้มันเลย ดังนั้นเมื่อพวกเขาอยู่บริเวณรอบนอกเย่หลิงจึงเลือกที่จะปล่อยให้เฟิงจิ่วขึ้นบกแล้ว สันเขาทอน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเซิงเหยาเป็นสันเขาที่ใหญ่มากมีมอนสเตอร์มากมายอาศัยอยู่ที่นี่ โดยมีมอนสเตอร์ระดับ 1-3 ที่อ่อนแอบางตัวอยู่บริเวณรอบนอก และมอนสเตอร์ที่ใหญ่กว่าบางตัวในระดับกลาง 4-6 และแม้แต่มอนสเตอร์ระดับ 7 แต่เมื่อเราไปถึงวงในมีสัตว์ประหลาดเพียงตัวเดียวและสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดระดับ 8 ถูกต้องขอบด้านในทั้งหมดของทอนริดเป็นอาณาเขตของสัตว์ประหลาดระดับ 8 นั้น และสัตว์ประหลาดตัวอื่นไม่กล้าเข้าใกล้มันเลย เพราะเมื่อมอนสเตอร์ตัวอื่นเข้ามาใกล้ มอนสเตอร์ระดับ 8 จะทำการโจมตีเพื่อทำลายพวกมันทันที ตั้งแต่ทอนริด ถูกครอบครองโดยสัตว์ประหลาดระดับ 8 นี้เมื่อหลายสิบปีก่อน มอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆทั้งหมดก็ถูกกำจัดไปแล้วตั้งแต่นั้นมาไม่มีสัตว์ประหลาดตัวใดกล้าเข้าใกล้เส้นรอบวงด้านใน เฟิงจิ๋วร่อนลงมาจากท้องฟ้า เปล่งออร่าอันทรงพลังมีเพียงมอนสเตอร์ที่อ่อนแออยู่รอบๆและพวกเขาก็ตกใจกลัวและวิ่งหนีไป นี่เป็นเพียงเพราะว่าเฟิงจิ๋วมีพลังมากพอแล้วเย่หลิงซึ่งยังอยู่ในเมือง เทียนหุยไม่สามารถทำให้สัตว์ประหลาดเหล่านี้หวาดกลัวได้เลย ท้ายที่สุดแล้วเย่หลิงในเวลานั้นเป็นเพียงทูตวิญญาณระดับหนึ่งเท่านั้น เมื่อพวกเขาเห็นเย่ลิ่ง สัตว์ประหลาดระดับต่ำเหล่านี้อาจจะโจมตีเขาโดยเร็วที่สุด โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของพวกมันเอง หลังจากลงจอดอย่างปลอดภัยสำเร็จแล้ว เย่